ดาวพฤหัสย้ายในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวลัคนาราศีเมษนะครับจะเป็นยังไงกันนะครับไปติดตามชมกันเลยดาวพฤหัสของชาวลัคนาราศีเมษนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศซึ่งส่งผลด้านความสำเร็จและก็ความเสียหายของชาวลัคนาราศีเมษเลยนะครับจะย้ายแล้วในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ซึ่งดาวพฤหัสเองเนี่ยอยู่หนึ่งช่องเป็นจำนวนหนึ่งปีเต็มด้วยกันดาวพฤหัสของชาวลัคนาราศีเมษนะครับเป็นดาวประจำเรือนความเจริญและความเสียหายนั่นเองฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษจะมีอยู่สองด้านนะครับสำหรับดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่เรือนการเงินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับก่อนหน้านี้ดาวพฤหัสเนี่ยได้ทับลัคนานะครับชาวลัคนาราศีเมษก็มีโอกาสในเรื่องของความสำเร็จแบบคาดไม่ถึงได้นะครับแล้วก็ความเสียหายที่เกิดจากผู้ใหญ่บางคนถูกผู้ใหญ่ทำให้เสียหายหรือเรียกว่าผู้ใหญ่ให้โทษได้แต่ดาวพฤหัสก็จะส่งผลด้านความสำเร็จเช่นเดียวกันนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวของคุณเองทำงานด้านอะไรถ้าคุณทำงานด้านเกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างภาษาดาวพฤหัสจะค่อนข้างส่งผลดีให้กับคุณเลยนะเพราะว่าความเจริญเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างภาษาด้วยซึ่งความเสียหายเองนะครับในเรือนนี้เองก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเบื้องหลังหรือต่างประเทศด้วยถ้าเป็นด้านดีแต่ถ้าเป็นด้านเสียก็คือความเสียหายนั่นเองนะครับบางคนอาจเกิดคดีความได้นะครับเกิดการถูกฟ้องร้องได้หรือผู้ใหญ่มองในแง่ร้ายได้แต่อีกด้านหนึ่งก็คือความสำเร็จความเจริญที่เกิดขึ้นกับคุณเลยพอดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่เรือนการเงินฉะนั้นในปีนี้ชาวลัคนาราศีเมษก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จทางด้านการเงินเกิดขึ้นโดยเฉพาะการเงินที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างภาษานะครับหรือผู้ใหญ่สนับสนุนในเรื่องของการเงินหรืออาจจะพบงานอะไรบางอย่างที่ส่งเสริมด้านการเงินให้คุณประสบความสำเร็จนะครับผมมองว่าในปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ดาวส่งเสริมด้านการเงินให้คุณเลยนะเพราะว่าดาวใหญ่ๆดาวดวงอื่นก็ดีนะครับอย่างเช่นดาวเสาร์หรือราหูยิ่งถ้าใครทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศเนี่ยก็จะส่งผลดีเลยสิ่งที่ต้องระวังก็คือการใช้จ่ายเงินที่ฟุ่มเฟือยนะครับเพราะว่าความเสียหายเข้าทับการเงินด้วยก็มีโอกาสที่จะใช้เงินไม่เหลือใช้เงินเปลืองหรือเก็บเงินไม่อยู่ได้ในช่วงปีนี้นะครับฉะนั้นก็รอบคอบในการใช้เงินนะครับโดยเฉพาะใครที่มีดาวที่อยู่ด้านในนะครับเป็นดาวอะไรนะครับถ้าคุณมีดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะครับเรียกว่าเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำมีความโดดเด่นในเรื่องของการทำงานและการทำเงินเลยยิ่งมีดาวพฤหัสย้ายเข้ามาเจอกับดาวอาทิตย์หรือหมายเลขหนึ่งเนี่ยก็จะทำให้ผู้ใหญ่นะสนับสนุนค้ำชูคุณนะครับแต่ถ้าคุณมีหมายเลขเจ็ดอยู่ตรงนี้ผมก็ยังมองว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในเรื่องของการเงินนะแต่อาจจะมีเรื่องของภาระมีเรื่องของอะไรที่เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะกับตัวคุณในปีนี้แหละคุณก็ต้องระวังถ้าใครมีหมายเลขเจ็ดอยู่ตรงนี้นะครับต้องระวังความคิดเห็นไม่ตรงกันกับผู้ใหญ่นี่แหละอาจจะมีเรื่องให้ถกเถียงให้ทะเลาะกันได้คุณก็ต้องไปดูนะครับว่าในพื้นดวงของคุณเนี่ยตรงเนี้ยมีดาวอะไรอยู่นะครับยิ่งถ้าคุณทำงานเกี่ยวข้องกับงานที่ไม่เปิดเผยข้อมูลนะครับงานที่เป็นความลับงานที่ เกี่ยวข้องกับการเป็นที่ปรึกษาแก้ไขปัญหาให้คนอื่นด้านการเงินของคุณในช่วงนี้นะฮะก็จะดีเป็นพิเศษเลยก็ไปดูกันนะครับว่าคุณมีดาวอะไรอยู่ในช่องนี้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับดาวพฤหัสของชาวลัคนาราศีเมษมาอยู่ในเรือนนี้ก็จะมีความชิลๆในเรื่องของการใช้เงินนะฉะนั้นรอบคอบในเรื่องของการใช้เงินหน่อยนะครับก็มีโอกาสที่จะจ่ายเงินเยอะจ่ายเงินเปลืองได้ซึ่งดาวมฤตยูเองก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับก็อาจจะทำให้คุณเงินเข้าเยอะและออกเยอะด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ให้รอบคอบเรื่องการใช้เงินนะครับนี่ก็คือดาวพฤหัสย้ายของชาวลัคนาราศีเมษนะครับถ้าใครยังไม่รู้ว่าตัวเองมีดาวอะไรอยู่ข้างในนะครับก็ไปใช้ระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตได้นะครับสามารถไปผูกดวงที่นี่นะครับ add ไลน์นะครับ แอท แซด ไอ เอ็น แซด เอ อี นะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่มผูกดวงใส่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่โค้ดเชิญ สี่ห้าหก เพื่อใช้งานฟรี สามสิบ วันนะครับใช้แค่ สามสิบ วันก็ได้นะครับหลังจากนั้นไม่ใช้เนี่ยมันจะไม่มีการเก็บเงินอะไรคุณทั้งสิ้นนะครับระบบก็จะหยุดการแจ้งเตือนนะครับแต่ในระหว่าง สามสิบ วันนะครับเวลาดาวย้ายมันจะมีดาวเด้งเข้าไปตึ้งแล้วคุณก็สามารถที่จะไปกดอ่านดวงของคุณโดยเฉพาะเลยไม่ใช่ว่าคุณมันไม่เหมือนกับคุณมาฟังในช่อง YouTube นี้นะครับคุณจะได้เห็นรายละเอียดที่อยู่ด้านในนะครับว่าคุณมีดาวอะไรอยู่ทั้งสิบดวงและสิบดวงเนี่ยเดือนนี้ดาวอะไรมันย้ายบ้างนะครับแล้วมันจะเกิดผลอะไรกับคุณถ้าเกิดผลดีคุณก็ก็ดีนะคุณอาจจะไปทำบุญเสริมเพิ่มบารมีให้ตัวเองได้ดีขึ้นไปยิ่งยิ่งขึ้นไปแต่ถ้ามันเกิดผลไม่ดีนะครับคุณก็สามารถที่จะรู้ล่วงหน้าแล้วก็ระวังตัวได้ดวงนะครับมันคือพลังงานที่เอื้อหรือเขาเรียกว่าเอื้อให้เกิดสิ่งนั้นๆนะฮะแต่ว่ามันจะเกิดไม่เกิดมันขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองถ้าคุณไม่รู้ดวงนะครับคุณก็ทำไปตามพลังงานของดวงดาวโดยที่คุณไม่รู้ตัวแต่ถ้าคุณรู้ตัวแล้วนะครับคุณไม่ทำไปตามพลังงานที่มันเอื้อให้เกิดชีวิตคุณก็จะไม่พบกับสิ่งที่มันส่งผลเสียคุณนั่นเองนะครับก็ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติถ้าคุณแชร์ต่อๆเนี่ยคุณมีโอกาสได้เงินแล้วก็ใช้ได้ฟรีด้วยนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า สิบ ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์ เมื่อเข้าสู่หน้า ไลน์ ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับเพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลยเพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา